ปลื้ม ณัฐดนัย พุ่มพุทธ ADI พระเยซูคริสต์ทรงสอน 2 จบ ถ้าพวกท่านที่อยู่ในโลกสองคนจะรวมใจกันขอสิ่งใดสิ่งหนึ่ง พระบิดาของเราผู้ทรงสถิตในสวรรค์จะกระทำให้ มธ 18:19 ถ้าท่านขอสิ่งใดจากเราในนามของเรา เราจะทำสิ่งนั้น มิลลิกรัม 11:24 สิ่งใดที่ท่านทั้งหลายขอจงขอในนามของเรา เราจะกระทำสิ่งนั้น เรากล่าวแก่ท่านว่าถ้าท่านวอนขอสิ่งใดต่อพระบิดาในนามของเรา พระบิดาจะประทานให้แก่ท่าน ยน 14 14 16 23 พระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ อย่าลืมติดตามช่องของผมด้วยนะครับ รักลูกพระเจ้ารักลูกพระเยซูรัก Amen กด Subscribe Amen